เซลล์ขายรถจากลอสแองเจลิสเอิร์ลแมดแมนมันซึ่งได้ฉายานี้จากการขายที่กล้าได้กล้าเสียได้ก้าวเข้ามา ความรุ่งเรืองของทีวีทำให้เลือดนักขายเร่าร้อน ปี 1948 มันก็พักที่โรงแรมวอร์วิกนิวยอร์ก เขาสั่งซื้อโทรทัศน์จากผู้ผลิตทุกยี่ห้อให้มาส่งที่ห้องพัก เขาลองปรับแต่งเครื่อง ทดสอบและสลับชิ้นส่วนทีวีแต่ละเครื่องอย่างเป็นระบบ ในวันเดียวเขาประกอบทีวีเองสำเร็จ เมื่อกลับลอสแองเจลิส มันซื้อชิ้นส่วนในราคาขายส่ง และมันทีวีก็เกิดขึ้น โดยขายทีวีเครื่องละ170 เหรียญ ถูกกว่าคู่แข่งหลายร้อยเหรียญ โทรทัศน์มีราคาถูก บีบให้ผู้ผลิตรายอื่นต้องลดราคา ช่วงปลายปี 1949 มีทีวี 4 ล้านเครื่องทั่วอเมริกา ผู้ชมรายใหม่ต่างรู้สึกทึ่ง หลายคนพอใจเพียงแค่ได้จ้องมองแผ่นเทสภาพ มีรายการอยู่ไม่มากและส่วนใหญ่ออกมาไม่ค่อยดีนัก ในตอนนี้ที่ความท้าทายทางเทคนิคและกฎหมายต่างๆหมดไป การค้นหานักแสดงจึงเริ่มขึ้น ซึ่งผู้บริหารไม่ต้องมองหาไกลนัก คณะละครเร่ที่กำลังตายกลับฟื้นคืนขึ้นอีกครั้ง ที่นี่คือศูนย์รวมนักแสดงผู้เปี่ยมความสามารถ จู่ๆมิลตันเบิร์ล บ๊อบโฮป เจอรี่ ลูวิส และดีนมาตินก็เป็นแขกที่แวะไปตามห้องนั่งเล่นของผู้ชมทั่วอเมริกา
ผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับที่ได้มีโอกาสออกทีวีผมเคยได้ออกทีวี3 ครั้ง โชคดีที่ถ่ายไม่โดนเลย แต่ก็ต้องขอบอกว่า
ดาราถูกปั้นขึ้นชั่วข้ามคืน บางคนดัง บางคนดับ ผู้อำนวยการสร้างชื่อดังไมค์สโตกี้จ้างนักแสดงผู้ทะเยอทะยานชื่อนอร์มาจีน เขาได้ชื่อเธอจากบอร์ดในมหาวิทยาลัย UCLA
เธอซ้อมหนักมาก พยายามที่จะท่องจำบทให้ได้ แต่พอถึงตอนออกอากาศ เธอตื่นเวทีจนจำบทไม่ได้เลย สโตกี้ต้องคอยบอกบทให้เธอ จนท้ายที่สุดเมื่อมาถึงตอนจบรายการและแสงไฟที่กล้องดับลง เธอก็ทรุดตัวร้องคร่ำครวญว่าสโตกี้ฉันคงเป็นนักแสดงไม่ได้แล้ว ฉันล้มเหลวไม่เป็นท่าเลย
1 ปีต่อมานอร์มาจีนกลายเป็นมาริลินมอนโรดาราชื่อดังเกินกว่าจอแก้วเล็กๆ เพื่อดึงดูดคนดู กล้องโทรทัศน์ต้องพาผู้ชมไปยังสถานที่ที่พวกเขาไม่เคยไป หนึ่งในนั้นคือการนำเที่ยวทำเนียบขาวผ่านโทรทัศน์ โดยมีประธานาธิบดีทรูแมนเป็นไกด์กิตติมศักดิ์
ในสมัยก่อนมันช่างแย่มากๆ มีหลอดไฟขนาดใหญ่เป็นร้อย ไฟดวงโต การเดินทัวร์ทำเนียบขาว กับประธานาธิบดีทรูแมนเป็น ครั้งแรกที่โทรทัศน์ได้รับอนุญาตให้เข้าทำเนียบขาว มันเป็นหนึ่งในหลายๆปัญหาที่เราต้องฝ่าฟัน
ความต้องการสัมผัสเหตุการณ์ในชีวิตจริงผ่านโทรทัศน์นี้ก่อให้เกิดทั้งอุปสรรคและโอกาส ถ้าชีวิตจริงเป็นสี และทำไมทีวีจึงมีแค่ขาวดำ ปี 1950 มีโทรทัศน์อยู่ 11 ล้านเครื่อง ทุกเครื่องเป็นขาวดำ สำหรับซานอฟ เพลี่ และดูมอนแล้ว สีคือความท้าทายใหม่ แนวคิดอันซับซ้อนในการแยกแถบสีให้มาเป็นรังสีอิเล็กตรอนที่สามารถควบคุมได้นั้นเป็นเทคนิคที่ยากลำบากอย่างเหลือแสน ใครก็ตามที่แก้ปัญหาได้ก่อนจะได้ครองอำนาจมหาศาล ทั้ง CBS RCA และดูมอนต์ให้วิศวกรของตนคิดค้นโทรทัศน์สี เดวิดซานอฟเผชิญสงครามมามากแต่ไม่มีครั้งไหนสาหัสเท่าสงครามประดิษฐ์โทรทัศน์สี
เขามักพูดว่าการแข่งขันดึงส่วนดีที่สุด ของผลิตภัณฑ์ แล้วก็ส่วนที่ เลวที่สุดของมนุษย์ออกมา สงครามจอสีนั้นนำมาซึ่งการต่อสู้ที่โหดเหี้ยมเท่าที่เขาเคยพบมา
ในสงครามสีนี้เพลี่เป็นฝ่ายเริ่มต้นโจมตีก่อน ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเขาทุ่มเงินไม่อั้นพัฒนาโทรทัศน์สีระบบกลไกที่มีประสิทธิภาพ การทดสอบโทรทัศน์สีของเพลี่น่าประทับใจมากมากขนาดทาง FCC ตัดสินใจออกใบอนุญาตให้ CBS เตรียมพร้อมจะขายโทรทัศน์สีระบบกลไกนับล้านเครื่องและพร้อมถลุงซานอฟให้ร่วง แต่ซานอฟสวนกลับ เขาชี้ให้เห็นว่าโทรทัศน์สีระบบของเพลี่เข้ากันไม่ได้กับโทรทัศน์อิเล็กทรอนิกส์ขาวดำนับล้านที่มีใช้กันอยู่แล้ว เขาว่ารายการใหม่ที่เป็นภาพสีควรผลิตด้วยระบบที่มีเครื่องขาวดำก็ดูได้ ที่สำคัญคือ เมื่อให้โทรทัศน์อิเล็กทรอนิกส์เป็นระบบมาตรฐานแล้วเหตุใดจึงจะกลับไปใช้ระบบกลไก ซานอฟเชื่อว่าวิศวกรของเขาต้องพัฒนาโทรทัศน์สีระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้การต่อสู้นี้ยืดเยื้อไปถึงขั้นศาลฎีกาอีกครั้งที่ซานอฟพ่ายแพ้ แต่เขาไม่คิดจะยอมแพ้
เขาเรียกพวกเรามาแล้วก็พูดว่า ไม่ต้องใส่ใจที่ศาลฎีกาตัดสินระบบนั้นไม่วันได้ผล มันไม่มีทางเป็นโทรทัศน์แห่งอนาคตเราจะเดินหน้าพัฒนาโทรทัศน์สีแบบอิเล็กทรอนิกส์ต่อไป
ซานอฟระดมบรรดาวิศวกรและนักฟิสิกส์เข้าสู่ปฏิบัติการด้วยอารมณ์และความแน่วแน่เช่นปฏิบัติการทางทหาร สงครามจอสีจะชี้ชะตาอนาคตไม่ใช่แค่โทรทัศน์แต่รวมถึงคอมพิวเตอร์การผ่าตัดย่อยและแม้แต่การสำรวจอวกาศ ซานอฟเอาชื่อเสียงเงินทองเข้าเสี่ยง